นี่ก็ใกล้ Valentine's แล้ว
อู
มาแนะนำร้านกันดีกว่า
้ วิอันเนี้ยยากมาก subjective มากทุกคน เอาที่ชอบส่วนตัวนะ
อืม อืม
ก็คือชอบกินอะไรที่เป็น course menu เป็น tasting menu เพราะว่า
อืม
create อะไรมาคือมันจะแบบทุกวัตถุดิบทุกกลิ่นทุกซอส ทุกองค์ประกอบมัน matter มากกับเราอะมันกินไปแล้วแบบ
มันฟินเนาะ
ผุดไอเดียขึ้นมาเต็มเลยมัน
อืม
appreciate อย่างเงี้ยอยากแนะนำให้ไปลองกันคือ Haoma
อ่า
คือเขามีทั้งปลูกผักหลังร้านเลย
อ่าฮะ
แล้วก็มีปลาที่เลี้ยงใต้ร้านด้วย
ว้าวนะ
แล้วมันก็จะเป็น Indian cuisine
อือหือ
ชื่อ Haoma นึกถึงอาหารจีนเนาะแต่ว่าจ่ริงๆเป็น
ใช
Indian cuisine แล้วเราส่วนตัวทั้งฟ้าและแฟนอะชอบอาหารรสจัดหน่อย
อืมร้านที่ชอบเหรอรู้สึกว่า mood กับ vibe ดีชื่อ Rico's ค่ะอยู่ตรงสุขุมวิทข้างบนเนี่ยจะเป็นร้าน Ricca ข้างล่างจะเป็นร้าน Rico's ถ้าไปกับเพื่อนสาวแนะนำให้ไป Rico's คือมันก็จะเป็นมุม cozy cozy หลังบ้านเนี่ยเขาก็จะมีแบบโซน outdoor เป็นเหมือน garden เล็กๆ ให้อยู่แบบถ่ายรูปกันได้ฉ่ำๆรู้สึกว่าร้านเนี้ยสาวๆน่าจะชอบ hang out กันได้แล้วก็พวกเมนูพวกเนี้ยก็คือส่วนมากจะเป็นอิตาเลียนรู้สึกว่ากินง่ายเข้าถึงง่าย ทุกคนน่าจะ enjoy กันได้ดี
Nice.
อืม
Happy Valentine's, everyone.
นี่ ต้องแบบอย่างนี้
อ๋อ